Crypto Top Trend สิครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ในช่วงของตัววันที่ผ่านมานะครับก็มีการบวกกันขึ้นมาของเอาคอยเนาะแล้วก็เหรียญมีมต่างๆนะครับเจ้าฟลูกินะครับพวกนี้เปเป้พวกนี้คือบวกกันขึ้นมาแรงเลยนะโดยเฉพาะเจ้าฟลูกินะครับที่นะครับตอนนี้กำลังได้รับความร้อนแรงเลยนะครับรวมถึงในส่วนตัวเอาคอยต่างๆเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับกำลังเขียวๆอยู่เลยนะครับสำหรับตัว IBTB พี่ใหญ่ Maker Seller อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ามีการปรับลงมาแดงสักเมื่อกี้เลยครับก็เลยอาจจะเป็นไปได้ตอนนี้นะครับหรือว่าตลาดเนี่ยกำลังยืดสุดตัวแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะกลับมาแดงเพื่อที่จะรอไปต่อหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเรายังคงดูในส่วนตัวหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin นะตอนนี้มีการติดลบลงมาประมาณสัก 0.8 เนาะกับ 0.52 นะครับแต่ว่า Ethereum ยังคงบวกอยู่อาจจะเป็นไปได้ว่า Altcoin หรือ Ethereum เนี่ยยังคงสามารถที่จะทำได้ดีหลังจากนี้แต่ว่าเป็นขาลงของเจ้าตัว Bitcoin Dominance อะไรแบบนั้นนะครับก็เราดูกันนะครับเพราะว่าเพียงแค่ 0.3 เนี่ยมันสามารถพลิกได้ตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งเขียวๆอยู่นะครับประมาณสัก 0.8 0.5 ประมาณนี้นะครับ ก็ยังสามารถกลับมาแดงได้เดี๋ยวจากเนี้ย 0.3 เนี่ยอาจจะกลับไปเขียวอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ แต่ว่าเรื่องนั้นครับเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะครับที่เราได้พูดถึงกันว่ามีเงินนะครับไหลเข้าไปนะครับจาก Tether เนี่ยไปที่ Binance เนาะ 1,000 ล้านถูกไหมครับจากคลิปเมื่อวานเนาะก็นั้นหมายความว่าจะมีการซื้อมีการ up หรือว่าปั๊มราคาตลาดขึ้นไปซึ่งตอนหลังจากเมื่อวานถูกไหมครับหลังจากนั้น6โมงมาตลาดก็เขียวแบบฟินเลยเนาะแล้วก็มีการปริ้นเงินจาก Tether เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ 1,000 ล้านซึ่งรวมกันแล้วก็เป็น 2,000 ล้านแต่ว่าไม่นับก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่เราได้ทำข่าวไปไม่นานสักประมาณสักช่วงเย็นๆนะครับก็มีการปริ้นเงินออกมาอีกนะครับจาก Tether นะครับ 1,000 ล้านโอ้โหถ้าเกิดว่ามีการปริ้นต่อเนื่องแบบนี้นะครับเรารู้อยู่ครับว่าจะมีการปั๊มแรงๆของตลาดเนาะเหมือนกับพี่ปริ้นนะครับมีประมาณสัก2อาทิตย์ต่อเนื่องติดต่อกันก่อนที่ Bitcoin จะ all time high ในรอบแรกตอนนั้นจำได้ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับต้องมาดูครับว่ารอบนี้จะมาในส่วนของตัว Ethereum ปั๊มแรงหรือเปล่าเนื่องจากว่านะครับมีการปริ้นนะครับบนEthereum Network เนาะก็แล้วก็ไปที่นะครับบริษัทคลังนะครับชั้นนำที่นะครับนำโดยอดัมแรงเนาะ ที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับตอนนี้ก็ได้มีการประกาศเปิดตัวหุ้นต่อสาธารณะแล้วนะครับอันนี้โอ้โหสำหรับใครที่นึกถึง Apple เนาะนึกถึงในส่วนตัวบริษัทต่างๆที่เป็น tech หรือว่าเป็นเทคโนโลยีในที่แบบว่าเข้าไปในยุคแรกๆเนี้ยเทสลาอะไรแบบนี้นะครับก็อาจที่จะร่ำรวยขึ้นมาจากหุ้นได้ถูกไหมครับแต่ว่านี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเชื่อมั่นว่า Bitcoin จะไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ย บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin พวกนี้ราคาหุ้นของเขามักจะบวกแรงสมมติว่า Bitcoin บวก1นะครับบริษัทหุ้นพวกนี้อาจจะไปบวก5บวก10เลยก็ได้เหมือนพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เหมือน Meta Planet นะครับอันดับแรกตัวนี้เองนะครับก็อาจที่จะบวกเขียวแล้วก็แรงเหมือนก็ได้ ถ้าเกิดว่า Bitcoin มันบวกเนาะอันนี้ก็ต้องดูเป็นทีหนึ่งสำหรับใครที่ชอบหุ้นมากกว่า Bitcoin นะครับแต่ว่าเอ๊ก็อยากจะถือ Bitcoin ด้วยบางคนก็อาจจะเลือกที่จะลงทุนกับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin อะไรแบบนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารัก Bitcoin นะผมว่าถือ Bitcoin น่าที่จะปลอดภัยกว่า แล้วก็นะครับการที่ตลาดคริปโตเขียวๆแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ในส่วนตัว XRP เนี่ยก็มีมูลค่าตลาดนะครับสูงถึง 190 พันล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่ว่านะครับตอนนี้ตลาดกำลังก้าวเข้าสู่ในส่วนของตัว altcoin season อะไรแบบนั้นนะครับ และเพราะว่าตลาดเขียวๆแบบนี้หรือเปล่านะครับมีหลายๆเจ้าหลายๆคนเนี่ยที่กระโดดเข้ามาในตลาดนี้เนาะเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยในส่วนของตัวธนาคาร Sberbank นะครับที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียเนาะก็เตรียมที่จะเสนอขายแล้วก็เก็บนะครับในส่วนตัวคริปโตให้กับลูกค้าอะไรแบบนี้นะ ถือว่าเป็นบริการหนึ่งของเขานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับใครที่เจอข่าวในส่วนตัว Bitcoin ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่ว่าเฮ้ยตอนนี้อเมริกาได้มีการขาย Bitcoin ออกไปแล้วนะครับที่มีทั้งหมดที่บอกว่าจะเอาไปทำ Bitcoin Reserve อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับประมาณสักเกือบ 200,000เนี่ยมีการขายออกไปตอนนี้เหลือเพียง 28,988 อะไรแบบนี้นะครับก็มีการแชร์ออกไปเยอะเลยทั้งสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ในส่วนตัวคนที่มีผู้ติดตามเยอะใน Twitter นะครับแต่ว่าพวกนี้นะครับเราสามารถดูข้อมูลในส่วนตัว on chain ได้เนาะซึ่งนะครับก็คาดการเอาไว้ว่านะครับน่าจะเป็นข่าว fake ทำให้คนเนี่ยกลัวนะครับว่าอเมริกาจะ dump อะไรแบบนั้นเนาะแล้วก็นะครับกลัวว่านะครับจะทำให้ตลาดมันแดงอะไรแบบนี้เพื่อพังตลาดอะไรแบบนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่านะครับเราเข้ามาสังเกตดีๆนะครับจากข้อมูลนะที่ติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Arkham นะครับหรือว่า on chain อะไรพวกนี้เราจะเห็นได้ครับว่าคำที่กล่าวอ้างอะไรพวกนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ตรงเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีการขายออกไป ถ้าเกิดมันมีการขายออกไป มันก็จะมีรายงานออกมานะครับตรงนี้ส่วนตัว Bitcoin มันไม่สามารถที่จะไปแก้ลบหรืออะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็จริงๆแล้วค่ะจะมีการตีความออกไปผิดก็ได้เนื่องจากว่านะครับคำตีความของ เจ้าหน้าที่หรือว่าคนเขียนข่าวเนี่ยอาจจะมองว่านะครับในส่วนตัว message นะครับที่ถือ Bitcoin ประมาณสัก 29,000 BC นะครับอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาต้องการที่จะนะครับถือเพิ่มอะไรแบบนี้ไหมนะครับแต่ว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ย ถือครองทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 อาจจะเป็นไปได้ว่า นะครับเขาต้องการที่จะซื้อเพิ่มอีกประมาณสัก 29,000 BC อะไรแบบนี้หรือเปล่านะไม่แบบว่าไม่ใช่ว่าขายหมดแล้วเหลือ 29,000 อะไรแบบนั้นครับเพราะว่าจากตัว Arkham นะครับในตัว Coin Index ตัวนี้ก็อเมริกายังคงถืออยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปที่อีกหนึ่งข่าวดีของ XRP นะครับก็ถือว่าตอนนี้ XRP เนี่ยกำลังรุกหนักเลยนะครับเพราะว่า Ripple เนี่ยก็มุ่งเป้าไปที่ ตลาดของยุโรปนะครับแล้วก็มีการผ่านใบสมัครใบอนุญาตของตัว MiCA เนาะก่อนที่จะเข้ายุโรปได้นะครับก็ต้องผ่านในส่วนตัว MiCA ไปก่อนเนาะซึ่งตอนนี้ XRP เนี่ยก็นะครับได้มีการผ่านการสมัครใบอนุญาตไปแล้วนะก็ต้องดูกันว่าเขาเนี่ยจะสามารถเข้าสู่แล้วก็เปิดประตูเข้าสู่ยุโรปได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเปิดประตูเข้าสู่ยุโรปได้แฟนๆ XRP คงที่จะดีใจเนื่องจากว่านะครับต้องการจะให้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ต้องการข่าวนี้แหละเพื่อที่จะมาทำให้ XRP เนี่ยราคาขยับยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ แล้วก็นะครับมาไปที่ในส่วนตัว Fox Business นะครับเขาก็ได้มีการหารือกันนะครับว่าBitcoin มันจะไปที่ราคาเท่าไหร่ซึ่งเขาก็ได้มีการทำนายออกมานะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไปนะครับประมาณสัก 150,000 ดอลลาร์เนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ 6 เดือนเนาะซึ่งนะครับ เวลาที่เกิดขึ้นประมาณ 6 เดือนข้างหน้านี้นะครับมันบอกว่ามันจะเป็นยุคทองของเจ้าตัวสินทรัพย์ดิจิตอลเลยซึ่งถ้าเกิดว่ามองแบบนั้นนะครับมันก็คล้ายๆกับที่วัฏจักรของ Bitcoin เนาะแล้วก็เราได้พูดถึงในส่วนตัว 12 สัปดาห์นะครับแล้วก็ช่วง7สัปดาห์แรกไปแล้วเนาะใครคงจะจำได้ว่าช่วงนี้นะครับ Bitcoin Prediction เนี่ย Up Trend 2เนี่ยจะต้องนะครับไล่เลี่ยระดับไปเท่านี้นะครับระยะเวลาคือประมาณสัก2สัปดาห์อาจจะเป็นไปได้ครับว่า มองตรงกันแบบนี้อาจที่จะดูวัฏจักรของตัว Bitcoin แล้วก็ถือว่าเป็นแบบนั้นได้จริงครับแสดงว่ารอบนี้นะ Bitcoin ก็คงที่จะทำ all time high ไปได้อีกนะครับแล้วก็ค่อยไปจบรอบนู่นนะครับอีกประมาณสักปีหน้าเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีข่าวของคุณลุงเจอโรม พาวเวลเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเนาะแล้วก็ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีการร่างกฎหมายไล่เจอโรม พาวเวลออกนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้มีการรายงานออกมาจากเจ้าตัว NYT เนาะแต่ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าข่าวของคุณลุงเจอโรม พาวเวลเนี่ยก็ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนสักทีแต่ถ้าเกิดว่านะครับคุณลุงเจอโรม พาวเวลเนี่ยถูกบีบจริงๆนะครับก็น่าที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ปรับลดเขาก็คงอาจที่จะมีการออกจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ใครอยากลดดอกเบี้ยก็ไปลดเองอะไรแบบนั้นเนาะก็เป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่าลดดอกเบี้ยมาซึ่งรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่าลดมานะครับอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยคือพุ่งเป็นบั้งไฟตลาดคริปโตนี่คือจะเขียวมากๆซึ่งอันนี้นะครับในส่วนตัวรายงานต่างๆก็ออกมาวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันหมดเพราะว่าตอนนี้คือกำลังรออยู่แล้วแต่ว่านะครับรอคุณลุงเนี่ยเขาสับไฟเขียวสักที นะครับช่วงนี้นะครับก็มีแต่ข่าวดีๆเข้ามานะครับเราอาจจะต้องเตรียมตัวกันสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าข่าวดีๆเข้ามาแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้ยินสุภาษิตเก่านะว่าข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบมีข่าวดีแบบประโคมขนาดนั้นไหมเพราะว่าเปิดไปเนี่ยในส่วนตัว Google Search เนาะก็ยังไม่เห็นว่าจะมีการซื้อ Bitcoin สูงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเพิ่งแค่ทยอยเริ่มต้นเข้ามาเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเหมือนกับในอดีตเนี่ยมันจะต้องมีการปริ้นแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันแบบแทบวันเว้นวันอะไรแบบนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เพียงแค่เหมือนกับว่าเป็นเนินการขึ้นเขาอะไรแบบนั้นและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF เองนะครับก็ในวันที่ 16 นะครับ BlackRock มีการซื้อเข้ามาที่ 763 ล้านนะครับแล้วก็ Fidelity นะครับ 10 ล้านนะครับแล้วก็ตามมาด้วย ARK เนี่ย 19 ล้านนอกนั้นไม่มีใครขายออกไปแล้วก็ไม่มีใครซื้อนะครับก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ 799 ล้านแหมเสียดายนะครับขอให้สักถึง 1,000 ล้านเนี่ยน่าที่จะเขียวได้มากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับเราไปต่อกันที่ Ethereum กันเลย สำหรับ Ethereum ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 499 ล้านนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Fidelity 113 ล้าน แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ Bitwise เนี่ย 14 ล้านนะครับ แล้วก็ ARK เนี่ย 3.7 ล้านนะครับ Bitfif นะครับ 3.7 ล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับ พวก Grayscale พวกนี้ก็ 33 ล้าน 54 ล้าน โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ โอ้โห 726 ล้าน ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ คือเกินครึ่งพันล้าน เกิน 500 ล้านมาแบบนี้นะครับ โอกาสสวยนะครับที่เจ้าตัว Ethereum เนี่ยกำลังจะกลับมา แล้วก็สามารถที่จะนำ altcoin season มาได้เนาะ ก็ขอให้ถ้าเกิด 1,000 ล้านมาได้เนี่ยคิดว่าน่าจะตลาดแตกนะก็ลุ้นเอาใจช่วยนะครับ ขอให้ถึงไวๆเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ